วันนี้โปรดทานข้าวกับต้มจืดครับมีผักด้วยนะครับ เด็กๆทุกคนต้องกินผักนะครับจะได้แข็งแรง กินผักแล้วก็ต้องกินหมูด้วย ใช่ไหมครับ
ครับ
พี่ปกป้องใกล้หมดหรือยังเนี่ย
รดน้ำ
โอ้ซดน้ำ น้องโปรดซดน้ำไหมครับ โอ้กินแข่งกันเลย มีเห็ดด้วยในของน้องโปรดมีเห็ดไหม เห็ดอยู่ตรงไหน ไหนเห็ดโอ้นี่เห็ด เห็ดน้อย
มีเห็ดไหม
ของพี่ปกป้องมีเห็ดไหมนี่ไงอยู่ในถ้วยนี่ไงลูก
กินเห็ด
นี่ไงครับ
อยากกินเห็ดอะครับ จับเห็ดให้ต้องทำได้ไหม
มาแม่มีเอาให้โปรด โปรดก็จะเอาเห็ดด้วย โอเค ได้หรือยัง
เฮ้ย
ได้แล้ว ชอบเห็ด น้องโปรดจะกินแต่ดอกเห็ดแล้วก็เอาขาทิ้งไว้ <laughs> ไม่กินทั้งหมดเลย กัดสิครับ
แม่
เห็นไหมกินแต่ดอกเห็ด ขาเห็ดไม่กิน
แม่อยู่ที่โรงเรียนมันอร่อยกว่าแต่ว่าทำไมที่บ้านไม่เห็นอร่อยเลย
เห็ดที่โรงเรียนเป็นแบบไหนแบบยาวๆไหม
เราขอมัน
มันก็เห็ดคนละชนิดกันครับ
เห็ด ที่แบบ ครั้งที่แล้วหนูกิน ที่มีเห็ดด้วยก็ ไม่เอาเห็ดแล้วนะครับ
ไม่เอาน้ำ
ไม่เอาเห็ด
ตอนนี้เด็กๆก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปอาบน้ำใช่ไหมครับ ครับ ไปอาบน้ำต่อแล้วนะครับต่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ปกป้องกับโปรดโปรดในการทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อิ่มแล้วครับบ๊ายบาย จะพาแม่ไปไหน
มาดูทุเรียนลูกใหญ่
ทุเรียนลูกใหญ่อยู่ไหนทุเรียนลูกใหญ่
นี่
ไหน โอ้ไหน ไหนถือมาดูซิใหญ่เท่าไหนเนี่ย ใครเอามาให้ ถือจานออกมาดูซิ โอ้โห
ย่าหนูไม่นั่งถึงน้องชาเอามา
ยายเอามาให้ โอ้หอมไหมครับ
ครับอยากกินแล้ว
ชอบไหม อยากกินแล้วแล้วกินหรือยัง ไหนกินโชว์หน่อยสิ ไหน
อร่อย
อร่อยมาก อร่อยไหมครับทุเรียนไหนดูสิ
อร่อยครับ
โอ้ กรอบนอกนุ่มในใช่ไหมไหนดูสิ สุดยอดเลย